พยุงตัวเอง เนี่ย มันว่ายน้ำนี่สลับกันไม่ใช่ ฟัง เท้าแม่นี่ต้องตรงๆ ห้ามแยก ห้ามไปเฉียงอย่างนี้ ไม่เอา ห้ามตรงๆอย่างเงี้ย ดูช้าๆ ตรงๆ เอาขยับมาอีก ขยับเหมือนแอนนี่แม่ ขยับมา มันจะงอเข่าโอเค มือพยุงข้างหลัง จับ เตะไป ไม่มี เตะช้าๆ เตะอย่างเงี้ย เตะอย่างเงี้ย เตะช้าๆ ตรงๆ ตรงๆ พยายามหัด ที่ให้เดินก็คือว่า เวลาแม่สั่งให้มันเดินนี่ อยู่ในพื้น เอาใหม่ช้าๆ เอาใหม่ ขยับมาอีก เตะดิ ขยับเข้ามา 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 หาแอนนี่ ขยับมาอีก ขยับถอยหลัง ทำยังไง เตะ เตะดีๆ เตะมันเนี่ย ตอนนี้อยู่ในแม่น้ำอยู่นะแม่ อยู่กลางแม่น้ำกำลังไหลอ่ะ เตะน้ำ เตะน้ำ เอาไหม เอาฟัง อ่ะ มือพยุงตัวเอง เนี่ย แม่วางตรงนี้เท้านี่ แม่ตรงนี้ คืออยากให้แม่ก้าวอย่างเงี้ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เวลาแม่เดิน ขาขวาไปก่อนใช่ไหม
อืม
อ่ะ เท้าขาหนีบไม่เห็นว่ะ อ่ะ ขาขวาไปก่อน แม่ก็เดินธรรมดาซ้ายตาม ช้าๆก็ได้ เพื่อพยุงตัวเอง แม่ไม่ต้องไปนึกถึงใครเลย แต่เวลาแม่เดินแม่จะปากแจ๊ะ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 แม่คิดอะไร
อืม
แม่คิดอะไร แม่กลัวเจ็บเหรอ
แม่ย้านเจ็บ
กลัวเจ็บทำไม น้องปาก็อยู่แอนก็อยู่เวลาเดิน น้องปาก็พยุงหลังอยู่ตลอดเวลา ไอ้สี่ขาแม่ก็พยุงอยู่ แม่เจ็บอะไร มันไอ้สี่ขานี่พยุงแม่นะ ไปก้าวไปข้างหน้าใช่ไหม
อืม อืม
เวลาหมออ้อมบอกว่าเวลาแม่เดินคือ แม่ต้องมองไปข้างหน้า แม่ไม่ต้องไปดูเท้า ใช่ไหม
อืม
ทีนี้เวลาแม่ลงพื้น แม่ก็นี่ใส่รองเท้าใช่ไหม เอาขาขวาออกก่อน เดินซ้ายตาม ขาขวาออกตาม เวลาที่แอนสังเกตแม่นี่แม่ทำไมอะ แกะดีๆ เท้าตรงๆ สลับกัน แกงดีๆ แกงเหมือนที่แม่ปั่นจักรยานอะ ลองทำดู เหมือนที่แม่ไอ้ทำมันเนี้ยข้างบน ที่แม่ทำอย่างเงี้ย ลองทำดู ที่แม่ยกไอ้ข้างล่างน่ะ ไอ้ที่เป็นห่วงน่ะ ลองทำดูแบบนั้นเหมือนกัน ลองเตะไป เตะไป เดินนี่แหละการเดินของ